กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ เฟซบุ๊กหนุ่มน้อยคำภีร์ศูนย์หกสามครั้งที่สามสิบเก้าวันที่แปด มิถุนายนสองห้าหกแปด วันนี้วันที่แปดมิถุนายนสองห้าหกแปดเป็นครั้งที่สามสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านายบุญนำมนตรีวงศ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริต และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและได้มีสมาธิจดจ่อในขณะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภวเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสหันมามิบทที่สองอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิทรามาโนธานิปารามิหิจทิสติยาวาชีวังหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินาบทที่สามสมันตาจักวาอาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสุสนันตุสัคขโมกทังสักเคกาเมจรูเปคิริสรัตเตจันตริเควิมาเนทิเประเถจคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวรวาชนังสาธวุมิสนันตุธัมมัสสวนกโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกโรอยัมปทันตา บทที่สี่ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหุตุสัพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหุตุสัพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหุตุสัพทาบทที่เจ็ด พุทธังนะเมรัตตภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตตภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตตภูต สุสีลทิฏฐิงเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสมาสโมสาริทะ ตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตขตะคุณโยคะวะ สัมปวัตตังอัส สุมิตยัมหิปิตเทวตเทวยถาปันติเท เอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกจากทาจิจะเลจิจะปาตุถูปัง คัมภีนะคัมภีระนาวินยัง วิสยัง อติทุกตัถัง วินยูหิปันติตาชะเนหิวินยูวิชัตยรูปังโลกัมหิเคหิติ กัทจุปรัพพนียังเกสัจจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวชนะ ตายะวิสุ สุตัมปิสมุปปัสสตังนมัสสิสุทธาปสาธนาทานัง ปุญญัติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุสุมุขสรนังคตานังปะปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพา นาสจิกิริยายุปานิสยถังสมากิละกิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะถาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปัสสนะจิตตาตัฏฐานุ ปาจริยา สรารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุเกสุกเตนะ สุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสะทาปิสุวัติโหนตุเย สุตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตตรายพิสมโยนิยโตสุพุทธัง ตัสโสปนิสยจะยายะอยัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปด โยจักขุมาโมหะมะลาปทัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสสาปาปาสา วินิ โมจยันโตปาเปสีเขมังชนันตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทัจจะวินายกัจจะตันเตยสาเตชะสิตโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมชะ โชชะโท โยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธัมมะทารัสสะสารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตยสาเตชะสิตโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัมมะ สัทธัมมเสนาคุสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลเตสเตชา ปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันติโย สันตินิโยชโกจะ สวขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิงเตนเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่เก้า อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนอะระหะ นะนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเทนิทะนะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตตยวะ สัสสาตุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยสัสสาปินะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกเประวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังกัจจายะอัตโข อัตโขจตุนังสุทธวากายนานังเทวนังเอตัตโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกเประวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายภิกขุสังกัจจยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจคาถาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสสมิจิตังวาพหังปัสสาเลยะปริ ปัสสาริตังวาพหังสมิเชยะเอวะเมวะสุตวาเสสุเทเวสุอัตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควโตภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอันทัสสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังถังอภาสิ มหาสมโยปวนสีมิงเทวกยาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอปาราชิสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังถังอภาสิตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกอุชุกะมะกังสุสารถีวนิตานิขหิตวาอินทรียานิรักขันติปันติตติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังทังอภาสิจิตวา ขีลัง จิตวาปาลีคังอินทาคีลังโอหะจะมะเมชาเตจรันติสุทาวามิมลาจักขุมาสุทันตาสุสุนคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตขมิสสันติอปยะภูมิงปหายะมนุสสังเทหังเทวกายังปาริปูเรนสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันติสิเยภุยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหนติตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังคจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยะทปิมหังเอตาหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคมัตตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยะทปิมหังเอตระหิอจิกิ สามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกัง มนะสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกัมมนุกัสสามิยทัตภุมมาทัตตัสสิตา เยสิตาคิลิกพลังปหิตตาสมาหิตาอุทุสิหะวลัลลีนาโลมหังภาสาพิโนสัม โลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมะลาวินายพิญโยปัจจวัสเตยตวาวนีกปิลวัตเวตโตอมติสตาสาวเกสารณิรเต เทวกยาพินกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานะมัทสนังอเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสดุงอเปเกนันตมัทธคุงทิชาสภาภุกาหุตจจสพังอภิญญายะปวิคิตวานัจคุมาตโตอมตยิสทาสาวเกสารเนรติเทวกยาภิงตาเตวิชานาถภิกขโวเยโบหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุโสสตาสหัสสาวยขาภูมากปิละวัฏวะอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยิสสิโนมทมนาภิกมุงภิกนังสีมติมุนังชสหัสสาเหมะวตายขานานาติวนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยิสสิโนมทมนาภิกมุงภิกนังสีมติมุนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานาติวนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยิสสิโนมทมนาภิกมุงภิกนังสีมติมุนัง อิเจเตโสรสาสหัสสายขานานาติวนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมทมนาภิกมุงภิกนังสีมติมนังเวสามิตาปัจจสิตายขานานาติวนิโนอิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมทมนาภิกมุงภิกนังสีมติมนัง คุมพิโรราชาไคโกเวปุลสันนิเวสนังพินโยนังสตาสัสัญญคนังปยิรูปสาติ ภูมิพิโรราชาไคโกโสภคาสีมิติงมนังปุริมัจจติสังราชาทัตตาระโคปสาติกันทัพพานังอธิปติมหาราชายสิโสปุตติปิตสาภาโว อินทนามามหาปลายที่มันโตชิติมันโทวนะวันโตยสิโนมทมนาภิกมุงภิกนังสิมิติงวนังทักขินัจจติสังราชาวิรูปโหตปสาติกุมภานังอธิปติมหาราชายสิโสปุตติปิตสาภาโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตชิติมันโทวนะวันโตยสสิโนมทมนาภิกมุงภิกนังสิมิติงวนัง ปัจฉิมัจจติสังราชาวิรูปโคปสาติคณาคนังอธิปติมหาราชายสิโสปุตติปิตสาภาโว อินทนามามหาปลายทิมันโตชิติมันโทวนะมันโตยสสิโนมทมนาภิกมุงภิกนังสีมติมนัง อุตรัจจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาปลายทิมันโตชิติมันโทวนะมันโตยสสิโนมทมนาภิกมุงภิกนังสีมติมนัง ภูริมัตทิสังทตาระโขทัคคิเนระวิรุหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตราทิสังจตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสาทันทัลลามานะอันทัสสุวเนกปิลวัฏเวเอเตสังมายาวิโนสทาอาโค วัจจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิพุโตจวิพุโตสห จันทโนกามาเสโทจากกินุมันทุนิมันทุจาปนาโทโอปมัจโยจะเทวสุโตจมาตลีจิตตสโนจคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวะติมพลูสิริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสาราจุพิโมทมนาภิกมุมภิกนังสิมติงวนังอตาคูนาสภานาคาเวสาลาสาตติกาลัมพระรัสตระอาคูปายาคาสายติพิยามุนาทัตตรัฐาจะอาคูนาคายสัสโนเอระวันโนมหานาโคโสภคาสิมติงวนัง เยนาคราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสักขูวิ วิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนมัชฌปตราจิตราสุปนาอิติ เตสนามังอภยันตทานาคราชา นามาสิสุปันนโตเขมมะก สิพุทโธสันนาหิวจาหิอุปยันตรานาคาสุปันนาสรนังมากังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราคานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทมุนิจิสหสตัจจะ ปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนายพลิง สันใน หิตวาพลิงเสนังราหุพัทธปกาขมูสมโยธานิปันตเตภิกุนังสิมติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสาสหเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสากยาสเพนนติวานิโนทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยัสสิโนมทัมอนาภิกมุมิกนังสิมิติวนังเวโทจะเทวาสาลีจะอาสมาจะยทุเวยมาจันทสูมนิสาเทวา จันทมาคูปริคิตาสุริยสูมนิสาเทวาสุริยมาคูปริคิตานักขตานิปุริคิตวาอาคูมันทวลาหกาวาสรุนังวาสโวเสโถโสภคะ ปุรินทโททัสเสเตทัสตากยาสเพนนติวานิโนทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทะมนาภิกมุมิกนังสิมิติวนัง ถาคูสาภูเทวาชลมัคขิสีหราริวะอริตกาจโรราชาจะอุมมาบุพพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนนติวานิโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทะมนาภิกมุมิกนังสิมิติวนัง สมานา มหาสมานามานุสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาหถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนนติวานิโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทะมนาภิกมุมิกนังสิมิติวนัง สุกาครุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตราหาระคัจฉาวิสกาจยสัสสิโนนะ ทานายังอาคาปุจุโนโยทิสาอภิวุสติทัสเสเตทัสสากยาสเพนนติวานิโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทะมนาภิกมุมิกนังสิมิติวนังเคมิยาตุสตายามากันทกาจยสัสสิโนลัมเพตกาลามัสเสถาโชตินามาจะอสปานิมานะรตโนอาคูถาคูปรินิมิตา ทัสเสเตทัสถากยาสเพนนติวานิโนอิทิมันโตสติมันโทวนะวันโตยสัสสิโนมทะมนาภิกมุภิกขุนังสิมิติวนังสัทเถเตเทวนิกายาสเพนนติวานิโนนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสาชิทาสห ปวุฒชาติมัคคิลังโอคตินนมนาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันทวะ อสิตาติตัง พรหมสุพรหมปรมัตโตจะปุต ตาอิทิมโตสหัสนังกลุสนังกุมาโลติโสจะโสภคะสมิติงวนังสหัสพรหมโลกนังมหาพรหมาภิติสติ อุปาปโนชิติมันโทพิสมากโยยะสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภินกเตสินเทเทเวสพรมเกมราเสนาภินกามิปัสสะ กันหัสสะมันทิยังเอถะคันธะพันธะราเคนะพันธมัทโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุตติจโกตินังอิติตถะมหาเสโนจกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหัจจะสรังกัตวาเถระวัง ยถาพุสโกเมโคธนะยันโตสวิชโกตถาโส ปัจจุทาวัติ สังกุโทอสยังวเสตจะสพังอภิญญายะววิคิตวานัจกุมาตโตอมันตยิสตาสาวเกสารนิรเต มาราเสนาภิญญตาเตวิชานิถาภิกขโวเตจะอัตตปมังกรุสุงทวาพุทธศาสาสนังวีตาระคิหิปกามุเนสังโลมิปิอิทยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ